กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบกับ kaykai พาแซ่บ มื้อนี้เกสิพาพี่น้องมากินอ่อมหอย ก่อนอื่นขอกราบขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เกเสมอมาเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ดูแลหัวใจกันไป อ่อมหอย พี่น้อง มากินอ่อมหอยใหญ่นำเกนี่ แซ่บแซ่บ เฮ็ดแล้วก็บ่มีหมู่กินเด้ไป เอาวางใส่ โอ้ย บ่วางแล้วเนาะ เออ ก็แล้วแต่ มาค่ะ ถอย พี่น้อง เขามากินค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ นึ่งยามใดก็ได้กิน แต่ก็สิเหนียวนิดนึง เพราะเห็นใส่น้ำหลายไป กินนึ่งข้าวใส่มัน ไอ้นึ่งข้าวเหนียวใส่มันนึ่งใส่หม้อหุงข้าว มาเด้อออย เมนูน้องออยอยากกิน พี่น้อง แล้วก็กินอ่างน้องอยู่พอดี มาเด้อพี่น้อง อ่อมหอย โอ้ย มันหน่วยใหญ่หลาย มันกระดูดบ่ออกพี่น้อง ปากเขาหน่อยก้อนหอย แม่นี่ปากหน่อยก้อนหอย มันก็กินหอยบ่ได้เด้พี่น้อง จ้ำน้ำค่ะ แซ่บแซ่บ เอาพริกยำใส่พี่น้อง กินบ่ได้มากินข้าวฮ่วมพาหมู่เจ้าโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดกันบ่ จ้ำน้ำ แซ่บ ดูดบ่ได้แล้ว ต่อยก้นมันเด้อพี่น้อง เสียงดูด <laughs> เสียงดูดหอย พี่น้องเอ้ย ไม่ใหญ่ใหญ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มากินนำกัน เกอ่อมใส่ผักไส่ ใส่ผักชี ผักชีลาว ใส่ผักอีตู่ ข้าวเบื่อ เอาข้าวคั่วมาคั่วแบบตำโคเล่โคเล่ไหมพี่น้อง แล้วก็ไปพ้ออัน ไอ้ต้นนี้ยังอะ ผักผงชูรสไหมพี่น้อง เกก็เอาไปลาวมาใส่นำ ผักผงชูรส ข้าวเหนียวก็ยำด้วยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเพื่อก็ พริกบ้านเฮาไหมพี่น้องพริกน้อยไหม โอ้ยเผ็ดดีค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าเป็นยาจูบ <laughs> หอยใหญ่พี่น้องเอ้ยหอยขมหอยจูบใหญ่ ว่าเป็นหยัง มันว่าแม่นแนวตัวนี้ โอ้ คุณอ่ะ อวบค่ะพี่น้อง อวบอ้วน ยำบักพริก เผ็ดค่ะพี่น้อง พี่น้องพากันกินข้าวกับหยังจ้ะ เห็นหน้ากันถามหาแต่แนวกิน อันนี้จูบได้ นะ กากบ่ แซ่บ ถ้าแซ่บเสีย แซ่บก็กินเก๋ มาแม่ออย นั่งแหนมเก๋หยังออย เฮ็ดสู้กินแล้วก็บ่มากินแม่คนแม่คนเงืดไหล กินอาหารอันใดก็บ่แล้วอีสานบ้านเฮาดอกพี่น้องเฮาเคยกินเคยปาก มักไผมักมัน ถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องอยู่เรื่องกินอย่าว่ากัน เป็นสิ่งที่ว่าไม่ได้นะ เยี่ยม มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะ สิบอกให้ ผู้เชี่ยวชาญด้านจูบหอย อันนี้หน่วยใหญ่แต่ว่า ตัวน้อย แสดงว่าเก็บมาหลายมื้อแล้วมันเลยจ่อย ยำบักพริกใส่เลยพี่น้องบักพริกเก็บบ่เด็ดขวนเด้อค่ะ ความเชื่อของทางอัน บางหม่องเนาะเพิ่นก็สิบอกว่ากันคนเฮ็ดของใส่แหม <laughs> บ่รู้คือกัน บักพริกมันหื่นขึ้นเลยหูดังเลยพี่น้อง ผักใส่ขมขม ของมัก ขอบคุณ FC ด้วยค่ะเด้อเอาทุเรียนมาฝาก ขอบคุณหลายๆแฟนพันธุ์แท้นะคะ เอาทุเรียนงิมบักใหญ่เลยรู้ว่าเราโลโก้เกรูปเป็นรูปทุเรียนเนาะเพิ่นอยากให้เก๋กินไหมเพิ่นมัก ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ตลอด FC ตัวจริง แฟนพันธุ์แท้ มาพี่น้องมาดูดหอยแครงกัน ผู้อยู่ไกลขึ้นฮอดบ้านบ่พี่น้อง น้ำเฮ็ดแคนๆไหมพี่น้องแคนเขาเบื่อไหม รูตัน รูตันเราต้องแงะรูออก เอาจูบออกอีกพี่น้องเอ้ย โจ ไป อันบ่ค่อยได้มาหาบ่ได้เว้ามาเจรจากับพี่น้องเพราะหยังว่าติเก็บปวดแขว เกจะขึ้นว่าหมู่เจ้าหลายเกอยากเว้า คนมักเว้าพี่น้องเนาะ เว้าหัวม่วนไป จ้ะ นำบักพริกใส่ขวดๆไปเลยพี่น้อง เอาทุเรียนเดี๋ยวสิเอามาดมก่อนนิดหน่อย มักดมดมก่อนยังกินทุเรียนอ่ะ จังหวะการดูดหอยนะคะทุกคนคุณต้องมีจังหวะในการ ที่จะดูดถ้าคุณดูดไม่เป็นนี่ หอยนี่แล่นตำหลอดลมคุณเลยนะต้องมีจังหวะนะคะคุณดูดเข้าไปคุณต้องเอาลิ้นดันไว้ก่อน มันกินยากก็จิ้มมาโลดพี่น้อง โอ้ย หอยบ่ยอมให้เฮากินพี่น้อง เฮาก็ต้องงัดเอาเลย อือฮึ แซ่บ หอยอวบอวบ หอยอวบอวบนะเจ้าค่ะ แซ่บ อยู่แดง อ๋อ อยู่ดีมีแฮงสู่หมู่สู่คนเด้อค่ะ พี่น้องบ้านเฮาเด้อ อยู่กว้างอยู่ไกลอะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ให้ดูแลสุขภาพสุขกายสำบายใจทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ คนฝั่งไทย คนฝั่งลาว คนแถวยุโรป แถวสหรัฐอเมริกา มาเด้อค่ะ อยากให้พี่จิตรกินไหม พี่จิตรเจ้ากินอ่อมหอยป่ะพี่จิตร <laughs> เจ้าไปแต่นำรถอะ คึดฮอดลาวเนาะ แล้วเป็นไผเหรอ เออ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ มากินอ่อมหอยนำกันเด้อค่ะ พี่น้อง คุยคุย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ kaykai พาแซ่บนี่เด้อพี่น้องเด้อ เรามากินแซ่บหัวม่วนนำกันเด้อค่ะ คันมีโอกาสเก๋สิเข้ามาหาพี่น้อง เดี๋ยวมาเว้าเจรจาปราศรัยกันเนาะพี่น้องเนาะ คึดฮอดหลายหลาย ได้เฮ็ดแต่กับข้าวให้กินให้เบิ่ง ทุเรียนกรอบนอก กรอบนอกนุ่มใน แซ่บ กินกับข้าวเหนียวก็ได้เด้อ มันสิกินกับข้าวเหนียวเบิ่ง กินทุเรียนกับข้าวเหนียว แซ่บ หอม ก่อนกินกะดมก่อนพี่น้อง แซ่บ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ทุเรียน ข้าวเหนียว ทุเรียน ไปละค่ะ